สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพระรวยมื้อนี้แม่น้อยพระรวยก็ได้เดินทางมาวัดดงหน้าเพื่อนเนาะค่ะ มาตามตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นฝันได้แล้วไปก็มาไปฟังไปถามพระอาจารย์น้ำกันเนาะค่ะ พี่น้อง FC เตรียมสมุดปากกา จดไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันค่ะ มามาค่ะ มาตามแม่น้อยไปฟังแนวทางจากพระอาจารย์ค่ะ
ครับกราบนมัสการ
ครับนมัสการ
อ้าว
ครับอาจารย์
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ เป็นยังไงเนาะอาจารย์เลขก็ออกมาหลายมือหลายเว้นแล้วฝันดีไปฝันเกี่ยวกับพุ่มกับหยังเข้าไปอาจารย์ครับ
เออ
แต่ก็อาจารย์นิมิตตองหวัดตรงนี้เนาะครับ
เออ มิดอยู่เออ
ก็ตองหวัดคือเก่าตัวนี้
ต่อต่อบ่เอาขึ้นนี่
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
เออแต่ว่าอั่น
มันก็ตองหวัดคือเก่าครับมื้อนี้วันที่สี่
ฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าก็
ฝันดีบ่ครับเมื่อคืนนี้ครับอาจารย์ครับ
ฝันดีอยู่ดิเออก็ฝันว่าปู่กับย่าเพิ่นนั่นล่ะออกมามันอยากได้ไม้คันเฒ่าว่าซั่นห่วย
ไปขั้นเท่า
เออ
ได้ไม่กันเท่า
ไม่เท่านี่เฮานี่บ่ครับ
เออไม้คันเฒ่านะ
ไปขั้นเท่านี่บ่ครับ
อยากได้ไม่เท่า
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่า ไม่เท่า
เออหาให้แน่เด้อว่าซั่นเด้หาให้พ่อเนี่ยหา
จ้ะ
หาให้แน่ว่าซั่นใส่ชุดสีเขียวเด้เพิ่นย่างออกมา มาหามาอยู่มากุดพี่ละเออมากุดบาดนี้มื้อเช้าก็ได้ย่างไปเลาะหาเลาะหาไปได้อยู่พูน
ได้แล้วมันบ่อาจารย์
ไปได้
ได้ได้แม่นเท่าดิครับ
ไม่เท่า
ได้
เอา
ตัดเอาเนาะตัดเอาไม้ไผ่แล้วไม้ฮะโอ้
โอ้ได้ตัด
โอ้
ตา
นึกว่าอาจารย์ไปตามนิมิต
นึกว่าไปเห็นเลย
บ่
ที่นั่น
โอ้แต่ว่างามเด้อไม้คันเฒ่าไปได้อยู่พูนส้นเออก็เลยตัดไปแต่งให้เพิ่นก็เลยเอาไปซักไว้โอ้
ครับ
ครับ
ก็คำว่าธรรมดาแหละเนาะวันปูขาวบ่คือสิไปใส่ชุดเขียวแต่ว่าปูขาวคือเหรียญไม้คันเฒ่าอยู่คิดน้ำไม้คันเฒ่านากน้อยโพดโพดบ่
ครับ
ใช่พันเกี่ยวไม้คันเฒ่า
เห็นแต่นางน้อยซับจึกซับจึกกันบ่อาจารย์
เออ เออโอ้ย
ถอดปานใดก็
เออแต่ว่าโอ้เลขเลขนากน้อยเขาก็เขาที่เนาะพอเนาะ
ครับ
เออเขาอยู่
เจ็ดศูนย์หนึ่งแหละครับ
โทรมาโทรมาให้ไว้สันว่าเลขว่าเขา เอาเครียดว่าเลขว่าเขาให้ว่าซั่นนี่ไม่ได้ว่า
เออ
หนักหน่อย
ครับ
เออนากน้อยไหมแต่ว่าเพิ่นก็สิมามื้อแรกนี่ล่ะมื้ออื่นมันสิเฮ็ดเนาะพอ
ครับ
เออมื้ออื่นไม่ไล่เพิ่นสิ
อ๋อมือกันเพิ่นสิทำพิธีนะครับ
เออ ทำทำพิธีขออีกแต่ว่าความฝันนี่ความฝันมันก็มาเล่นน้ำอยู่กุดเวลาพอเพิ่นบอกหาไม้คันเฒ่าให้เพิ่น
เป็นปูกับยาบ่ครับ
เออแต่ว่าใส่ชุดสีเขียวนี่ตามที่ผมเห็นอยู่นี่ใส่ชุดสีเขียวตลอดเด้
สุดสีเขียวตลอด
ได้ชุดสีเขียวตลอด
เออ
ปูกับยา
มันก็มา
เอ้าขันจังสี่ขันเฮาสิแปลเป็นตัวเลขแนวทางก็ได้เด้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็สิก็สิได้เห็นแหล้ว
ปูก็เป็นหยังล่ะปูเป็นแปดเป็นเก้าไปจังซั่นบ่
เออ
ครับ
ยาก็เป็นสี่เด้เนาะเพราะยาเป็นแม่ยิ่งอะ
เออ
เอาลอง
หรือยาเป็นเก้า <laughs> ปูเป็นเก้ายาเป็นแปดก็ได้
ทั้งเดียวสีร่องเวิงดอก ก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าเรียงเฮ็ดเรียงสร้างวัดว่าอารามนี่ล่ะพ่อ
ให้พระอาจารย์เพิ่นตี
อืม
ว่าโอ้ยหลายกันมันก็คือที่ดูอยู่แนวทางก็ได้เงินก็บ่คือคือบ่เข้าเนาะลูกพระเอ้ยว่าซั่นปัจจัยปัจจัย
เพิ่นว่าบ่ครับ
อัดก็คือบ่เข้าบ่ได้มาสร้างแนวว่าซั่นเพิ่นว่าอัด
ปู่กับย่าว่าบ่ครับ
เพิ่นว่าอัดเนาะสมัยตะกี้เนาะ
อืมครับครับ
ครับเงินครับเป็นอัดเหรอครับ
เออ เออ
อืมเป็นเอิ้นอ่ะ
เออคือบ่เข้ามาทางนั้นวัดทางว่าทางนั้นให้ได้สร้างแน่เนาะว่าซั่นเด้ ผมก็เลยว่าพ่อกับพ่อกับปล่อยมันถึกๆว่าซั่นดอกให้ได้สร้าง
ครับ
ใจเย็นๆโลดว่าซั่นดอก ว่าใส่ลูกลงไปอยู่น้ำก็เลยบ่ได้ลงไปอยู่น้ำแล้วว่าจังซี่นะบ้านเพิ่นก็เพิ่นก็เลยว่า การเทศการสร้างศาลาเฮาก็ยังจุงปงเนาะเพิ่นเพิ่นว่ามันการเทศการสร้างในวัดในว่านี่คะแนนเต็ม18พอให้10เด้อเพิ่นว่าจังซี่นะ
อืม
โอ้
เพิ่น
คะแนนเต็ม
เต็ม
ก็ว่าให้ตัวนี้พ่อกับแม่คะแนนคะแนนเต็ม18พ่อกับแม่ให้10เด้อว่านี่
สิบแปด พ่อสิให้สิบ
เต็มก็
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
เต็มสิบแปดพ่อกับแม่ให้สิบ
ห่วยคือวางสั่นเนาะบ่เนาะ
เออมันบ่ต่ำ
ก็ที่เป็นเป็นสิบกับสิบแปดเท่านั้นแล้วกัน
เลขคือต่ำเนี่ย
คันคัน
แนวนี่
มันบอกเป็นโตเลย
คันคัน
คะแนนเต็มสิบแปดแต่ว่า
นะเนี่ย
คันคัน
พ่อกับแม่ให้สิบ
เออเพิ่นว่าจังซี่แหมคันไม่คันเฒ่าเพิ่นว่าจักป่องจักป่องจังสิไคแหน่เด้
ครับ
หน่วยเป็นสิบกับสิบแปด
เออ เออ
เอาเพื่อนกันมันให้โยมพ่อตีก็แปดสี่เก้าสี่หล่นแล้วเนาะ
สิบสิบสิบกับสิบแปดมันจะ
คือเป็นกัน
เอา
บ่ได้บวกกันอยู่บ่
ปูบ่
เอาบวกเลยบ่ครับ
เพิ่นว่าคะแนนเต็มเต็มสิบแปดเพิ่นให้สิบแต่ว่าสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ดนี่นั่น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 วันนี้เขาย่าม่อนเด้อย่าม่อนเด้อม่อนเพิ่นสิบ่ขึ้นซะบ่งวดนี้เนาะแม่เนาะ
บวกเข้ากันแล้วสิเป็นเท่าไหร่บัดนี้สิบ
นี่แม่สิบแปดสิบเอ็ดนี่บ่ต่ำเด้อเลขแปดสิบเอ็ดสูงเด้อ
เป็นแปดสิบเอ็ดแล้วคนหนึ่งกับสิบโอนกันสิบกับแปดสิบกับสิบแปด
บ่แม่นบ่แม่นที่ว่าอั่นเพิ่นว่าคะแนนเต็มสิบแปดพ่อกับแม่นี่ให้สิบเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหม
อ๋อ
เข้ากับนี้
อืม
คิดคะแนนให้เต็มสิบแปดแต่ว่าพ่อแม่ให้สิบ
แม่นะ
ครับ
จะเป็นแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดก็ได้แปดศูนย์ก็ได้
แม่น
ถ้าสิ
แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่
ครับ
คือเอาสิบกับสิบแปดมาบวกกันบ่
จำนวนสามตัวนี่บอกใส่กันครับ
เอามาบวกกันเบิ่งดู
เอาใส่กันลองมึงดูสิบ
อ่า
อืม
แปด
อืม
เป็นสามสิบเอ็ดแล้ว
สิบแปด เป็นแปด
อืม
เป็นหนึ่งศูนย์แปด
เอา
จัง
ไปจั่งซันบ่
จังสันก็ได้
ได้ดีเนาะ
เอาเอาบวกกันแหมเอาบวก
เอาบวก
บวก
บวก
กัน อ๋อสิบแปดบวก
กันเป็นสามสิบเอ็ดเองวะ
สามสิบเอ็ดหนึ่งว่ะ
หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็น
ครับ
บ่
ถ้าบวกบวกสิบแปดบวกบวก
สิบ
อืม
สิบ
แปดบวกสิบ
เพิ่นว่าคะแนนเต็มคะแนนเต็มสิบ
แปด
แปดบวกห้าก็เป็นสิบสาม
แปดนี่เอาพ่อให้สิบเด้อกับแม่ว่าซั่น
สิบแปดให้สิบมันก็เป็น
เหมือนบ่ต่ำนี่แต่แต่ศูนย์แต่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านึกออกเนาะ
สามสิบเอ็ดกันบวก
มันจะเป็นนั่น
อืม
อันนี้เป็นปริศนาที่ให้คิด แต่ที่แน่ๆก็คือคะแนนเต็มสิบแปด
สิบแปด
พ่อกับแม่สิให้สิบ
สิบแปดตั้งเออได้แปด
แปดเป็นยี่สิบแปด
สิบแปดแล้วครับ
เออ
เก้าแปด
เออก็ลงมาหลักแปดนี่คือเก่าอยู่
คันให้สิบมันก็เป็นสองแปดเท่านั้นแหละ
บวกกันเป็นยี่สิบแปด
เออ
สองแปด อืม
คัน
เป็นสองแปด
เป็นสองแปด
ให้สิบมันก็เป็นสองแปดเนาะ
บ่แม่
ครับ
เออ
อันอันนี้บวกด้วยนี่ครับ อันนี้บวกกัน
บวกอันนี้บวก
ครับ
เออเพิ่นก็วางสั้นเนาะเพิ่นให้
แต่ว่าคันสิเอาตามตามที่เพิ่นเว้าก็สิเป็นสิบกับสิบแปด
ครับ
แม่นเออ
อืม
เออ
ศูนย์หนึ่ง
มันสิลงตัวแบบนี้โลดกับจัก
ยังเหลือ
โน่นเนี่ยเดี๋ยวก็เอา
หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์
อืม
อืม
ก็นั่งคุยกันเรียงวัดเรียงว่านี่ล่ะเพิ่นก็ว่าคะแนนเต็ม18พอให้10เด้อกับแม่ว่าซั่นโอ้ยมันสิอยู่ลามต่ำแท้แล้วเพิ่นก็บ่ต่ำแล้ว8118เนาะเออเออก็เป็นจังบุญ
ครับ
กันหนึ่งแปดสองแปด
จังคุณอยู่ดอกว่าเพิ่นมาเบิ่งเออนี่
ฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับอาจารย์
ฝันมื้อคืนนี่ดิ
เมื่อคืนบ่ครับ
เออบ่มีผู้ใดบ่นั้นมีผู้ใดเข้ามาดิ
อืม
อืม
เอา
หนึ่งแปด
เอาสิแปลว่าจังไดก็เสียมไทยว่าจั่งไดเนาะเจ้า
อืม
หนึ่งศูนย์
แปลว่าจั่งได
ก็เลี้ยงผมนี่บ่
28เหรอมันบ่เออ
ผมมีคนซื่อๆถ้าเห็นเป็นตัวเลขว่าเป็นตัวเลขมาแล้ว
เออ
ว่าเรื่องผม
เอา
เออ
นี่
ตัวเลข เอาตามคำอาจารย์ลดเลย คันสิบวกกันก็ได้สองแปดนี่เอา
ครับ ก็ที่
เออ
ที่คิดว่าตะปูกับยาเฮานี่แล้วคนก็ตี
เอาเพิ่นคันให้
เอาเอา
เอา
เอาเพิ่นให้พ่อสอตีนี่ติ
อืม
ครับ
ตีปูกับยาดู
ตีปูกับยาล้วนเนี่ยแปดกับเก้าล้วนเนี่ย
เอา
แปดเก้า
เอาใส่
อืมเอาอีหลีเด้มันเป็นจั่งซั่นเนาะ
เออ
ปูปูปูก็เป็นแปดเป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
เออแม่นก็สิเอาก็เอาบ่ได้ว่า
เพราะปูกับยาสองคนมันสิมันสิบ่ทอกัน
อืม
มันก็ต้องเป็นแปดกับเก้าจังซี่นะเป็นเลขพี่กับ
เออ
เอาเก้าแปด
น้อง
แม่น
แต่น้ำขันวางสั่น
ก็เอากับแปดเสยดำ
อืม
ก็จะเริ่ม
ให้เพิ่นกลับเอา
สิบแปดกับสิบนั่นละ
อืมแปดสิบแปดกับสิบน้ำ
จ้ะ
ออกจากปากปูย่า
คือพันเห็น
แปดใส่นั่นเนาะ
ก็คือ อ่าคะแนนเต็มสิบแปดปูกับยาให้สิบนั่นละ
อืมคือพัน คือพันเห็นงูคือพันเห็นงูมันอ้าอ้าปากแดงจึ้งครึ่งน่ะติงูหมางอ้าปากมันก็อ้ากลมๆอยู่แล้ว
แมน
ผมก็เก็ตอยู่แล้วเนาะเป็นนางเขาคือไปตีใส่เกล็ดอิหยังก็
เออ อืม
เจ็ดหนึ่ง
นั่นนั่นแรงสั้นล่ะ อันนี้ อันนี้คือกันปูกับยามาอยู่แล้ว
เกล็ดหนึ่งหนึ่งเกล็ดว่ะอ้าวันนี้หันเนาะ
ก็ได้กัน ก็ได้กันแห่อ้อมสามรอบ
เออ
สามศูนย์
เออเป็นตาปัญหาเป็นตาปัญหา
ครับ
เอาน้ำเพิ่นยากอยู่ดอกวัดเฮา
บ่ปูยาเพิ่น
การจังสี่ล่ะคือเป็นตัวเลขเลยคือว่า
อืม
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 คะแนนที่สิบแปดให้สิบนี่ก็เห็นเป็นตัวเลขแล้ว
วันนี้
ครับ
อืม
ครับ อันนี้ตัวเลข
ปูยาบ่ให้บ่ให้ปัญหาได้บอกตัวเลข
อืม
ครับ อัน
เลย
บอก
นี้คือตัวเลข
แม่น
ตัวเลข
เลยเด้
แม่นอยู่บ่
เลย
แม่นเพิ่นก็ให้เป็น
ใส่
คะแนน
ตัวเลข
ก็สิบกับสิบ
ตาม
เออ
แปดนะ
ตามตามที่ผมเห็นนี่เพิ่นใส่ชุดสีเขียว
คะแนนเต็มสิบแปด ครับ
คันปูขาวนี่เพิ่นคือมีไม้คันเฒ่าแล้วเพิ่นคือสิบ่อยากคือ
ปูเพิ่นก็สิอยากได้
แต่ว่าปูขาว
ละติ
เพิ่นก็นิมิตเป็นใน
ปูปูขาวสิมาหลังหลัง
ว่าเขา
แม่นเพิ่นนิมิตเป็นปูใด
ปูชุดเขียวเนาะที่ผมเห็นตลอดเนาะ
แล้วก็ครับ
ก็ได้
เออที่ผมเห็นยางออกมา ปูใส่ชุดเขียวกับพุทธสองคนผู้หญิงผู้ชายยางออกมาตะกี้ถ้าปูขาวนี่เพิ่นกลับลาวแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นกลับมามื้ออื่น
ครับ
เพิ่นละคุ้มไปต้นไม้ไงเพิ่นละ
เพิ่น
เออ
มาเบิดเดียวก็ฮอดตัวว่าซั่น
ครับ
เออ
เอาตัวเน้นนี่ล่ะหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์นี่แหละเนาะ
แม่นอยู่ เออ
แล้วร่องที่ก็คือแปดเก้าวะ
เออ
แปดเก้าแปดเก้า
ที่ซอยจอ
เออ
อ่าแปดเก้าเนาะก็คือปูกับยา
เออ
อ่า
อ่า
เออเป็นความ
ปูกับยาเด้
ตัว
ฝัน
มันมันต้อง
รองเนาะ
เนาะพอละ
อืม
สองแปดก็คือบวกกันแล้ว
เออ เออสำหรับ
แม่นตัวนี้มาบวกกัน
อ่าบวกกันแล้ว ครับสิบกับ
สำหรับญาติโยมผู้เพิ่น
แล้วนี่เอาเป็นตัวรองเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นโชคดีหรือเพิ่นบ่ผู้เพิ่นบ่โชคดีเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเฮาเนาะพอเนาะ
เด่น
แม่น
เออ แต่ว่าก็มีผู้โชคก็ดีอยู่ประเทศนอกเพิ่นก็โชคอยู่เพิ่นโทรมาอยู่
บ่สั้นตัว
เออ
เอาภูมิวัดเฮามันแน่นอน
เพิ่นว่า ได้ได้ไม่พระอาจารย์ได้ไม่กี่หมื่นว่าซั่นเด้หัวสมว่าได้บ่กี่หมื่นทั้งที่ว่าอันนั้นสมมุติว่าประเทศไทยได้เป็นเศรษฐีเด้อ
บาทละสามสิบกว่าแล้วติครับ
แม่นได้ไม่กี่หมื่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาอั่นเพิ่นโทรมาหาอยู่
มาบาดนี้ตัวเลขมาให้เบิ่งดู
อืม
เอาเบิ่งดูแมนบ่
ครับเอาพิจารณาเบิ่ง
เป็นจั่งซี้ว่าอาจารย์
แม่นตัว
อืมอาจารย์บอกว่าแม่นตัวว่าซั่นเนาะ
เออ
เอาครับหันมาเลยครับ
เออเออ
พี่น้องก็เบิ่งเอาน้ำกันเด้อครับ
อืม
ตัวเลขนิมิตของพระอาจารย์ครับหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวเลขที่ปู่เพิ่นมาบอกให้เป็นตัวเลยเด้อครับ
อืม
พี่น้อง FC ครับ ส่วนตัวร่องนี่พอให้เต็มสิบว่าสั่นก็เลยบวกกันออกมาเป็นสองแปดครับ
เป็นสองแปดเนาะครับ
ครับเป็นสองแปดส่วนเก้าแปดนี่คือ
อืม
ทางสพโชคตีให้ครับ ปูกับยาครับเก้าแปด
อืม
ปูเป็นเก้าย่าเป็นแปด
คือคือฝันเห็นปูกับยาเนี่ยเป็นปู
ครับเพราะมันสิบ่ทอกันเด้
ครับ
ปูเป็นเก้ายาเป็นแปดเป็นบ่นะ
ครับ อยู่สูงอยู่แล้วเนาะ
ครับเพราะว่าปูปูผู้
ครับ
เพิ่นเป็นเทพเพิ่
ผู้ชายนี่ใหญ่
ครับ
นสูงอยู่แล้ว
กว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ
ผู้ผู้ชายนี่สิต้องเป็นอยู่สูงกว่าก็เลยลดลงมาแต้มหนึ่งเป็น
อืม
เป็นเก้าแปด
ก็ก็ก็สมกับหมอจอที่เราไปไปหาไม้คันเฒ่าก็ไปก็ไปเห็นง่ายๆนึงรถแม่ไม้งามๆอ้าวผมว่า
ครับ
ไม่กันเท่า
ไม้คันเฒ่าก็ได้ให้แล้วเพิ่นมาขอเมื่อคืนนี่ <laughs> ก็สมกับเพิ่นอยากได้อีดอกมาบอกไปหาให้ก็ไปหาเห็นง่ายๆแหมเออ
เอา
ไม้งองามๆก็ได้ถามปู่เฮ็ดจังไดล่ะปู่นี่ซั่น
ครับ
ปู่ว่าอันตัดแล้วเราดีๆก็เอาไปไว้ให้เพิ่นรถนั่นแหล้วเพิ่นอยากได้
พ่อพ่อฝันแล้วไปยังมาสอบไปฮะไปเฮ็ดไปหาเลยบ่ครับ
สันจังหันแล้วผมก็ย่างไปก็ปู่เลยนู่นก็ย่างไปอ้าวมาพอแล้วเพิ่นไปเพิ่นเข้าความฝันมือขึ้นเพิ่นอยากได้ไปคันเฒ่าว่าซั่นเนาะ
อ๋อ ครับ
อืมไปหาไม่กันเท่าเตียอาจารย์ครับ
เออ ง่ายง่าย
ครับ
เออแต่ว่าก็ดีดอกก็ว่าก็ฝันเพิ่นก็ว่าเลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงสร้างคะแนนเต็ม18พอให้10เด้อลูกเพิ่นว่าจังซี่แหม
เพิ่นบอกวางสันเนาะ
เพิ่นบอกว่าจังซี่แหมก็เออพ่อพ่อกับแม่ให้ 10
คะแนนนี่เตรียมเตรียมสิบแปด แต่ว่าให้สิบ
แม่นแต่ว่า
ครับ
ซ้ำเพิ่นบอกเป็นโตละหั่นน่ะ
เออ
ก็ทำเป็นตัวตัว
ก็เป็นตัวเหรอครับเนาะอ่า
เออ
หนึ่งแปดกับหนึ่ง
ก็คือ
ฟัง
ศูนย์เนาะ
ครับอันนี้ก็คือ
ฟังพระอาจารย์เพิ่นฝันเด้อเพิ่นฝันคิวตลอดแต่เฮาตีเอาบ่เป็น
อืม
ครับ
งวดนี้ปู่กับย่าเลยมาให้เป็นตัวเลขเลย
แม่นแม่นแม่นปู่มันมาบอกเป็นตัวได้ ยังว่า
คักบ่ได้แปลยากเลยนะ
เพิ่นสิว่าเฮาขี้ร้ายคือไดบุนี่เนาะ
แม่นคือสัวแท้สิว่าได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นนั่นเดียวเพิ่นก็มาให้เป็นตัวโลดบัดนี้
ครับ
อืม
อันเด้อครับนมัสการคร
เออ
นมัสการ
ับ
อ่าสา
ครับ
นมัสการเจ้าค่
โอ้สาธุ
โอ้
ะ
สาธุ
ออกเลยบัดนี้ขึ้นมีฟันไหม
ค่ะ อาจารย์เพิ่นก็ฝันได้เลข
ฟันเห็นพญานาค เป็นคนสีเขียวอยู่หันหลังมองเดินเที่ยวเป็น
เป็นโตเลยเนาะค่ะงวดนี้
โอ
เป็นผู้หญิง
้
แล้วก็
กับแค่
เบอร์โทรของอาจารย์ก็อยู่
หมุนไปที่แบบตัวไปปุ๊บ
นี่เด้อค่ะ พี่น้อง
เป็นพญานาค
มองหน้าปลายมันขึ้น
FC ถ้าอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็โทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะ
แม่นครับ
อืมเพิ่นก็สิอยู่.